คนเดียว
Zariman can feel school.
ให้มันจบจบเกมนี้เถอะ monster บ้าอะไรเวลร้อยห้าสิบกว่าแล้ว เฮ้ย เอ้ย อย่าบอกนะ ผมกดลงมาแบบ Steel Path เหรอวะ โอ้ ไม่นะโน้ต มึงคือซ่าแท้วะ เฮ้ย ว่าละ โน้ตกดผิด ไม่แปลกที่จะยับขนาดนี้ กดลงมาแบบ Steel Path
A Void Angel just woke up and is looking to stack on the relic.
เอ อ แบบไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย มาสู้ Steel Path ไม่นะ แตกเลยเนี่ย <coughs> กันไม่อยู่หรอก หาค่าบอยดีกว่า วอยแองเจล เฮ้ย นายวิ่งเบียดเรามาจะชนเลย
Attendance and promptness.
เฮ้ย โหดูแม่งเลือดไม่ลดเลย เลือดลดที่ไหนนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยแทบไม่อยาก อื้อหือแล้วแตกอยู่ ดูมันดิเกรอ
Angel's trying to retreat into the void, Follow it and stop.
อุ้ย
Yeah.
โอ้ แรง โอ้ แน่นจังวะ เอาละ หลบในโดมทองนะจังหวะนี้ <laughs> อยู่นอกโดมนี่ขี้แตกบอกเลย เอ้ย ตาย ตาย วอย น้องวอย เฮ้อ เขายิงในร่างนี้มันได้ไงวะเนี่ย เร็วจังเลย
Yeah, they won't be trucking that.
เอ้ย ฆ่า ตายฆ่า
All the fighting down there in Aura Works is one hell of a useful distraction.
ตายเก็บของ ออกจากที่ กันเถอะ ออก ออกออก ออกกันเถอะ
I see we have some
จะหา อยู่ตรงเนี้ย ไม่ปลอดภัย ทำไปเล่นไป พวกเจ้าไม่เข็ด
Get ready.
ว่ะ
Enemies inbound.
เบิกทรงจะไม่มีใครออกใช่ไหม
Reckon you could use more Argosine?
ใครหากดแบบ steel pad ลงมาวะ ผมไม่น่าพลาดกดมาได้นะ อาคาซีน รูทของรูทของ อ่า รูทเสร็จปั๊บตั้งป้อมเลยครับ ด้วยความรวดเร็วนะ Defense Tower นะ อย่าให้หน้าไหนผ่านด่านป้องกันเราเข้ามาได้ ตรงนี้อีก น่าจะกันอยู่ ใส่หน้า โอ้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ก็หาที่กำบังว่ะ สู้มันสดไม่ได้ครับ โอ้ย ชิวหนาจัด หมดแล้ว เฮ้ย ข้างหลังเหรอยิง หัวอยู่ไหนอะเพื่อน เออ บนเนินนี้ กำลังตามมาข้างหลังมาอีก ห้าสองไป ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆ ถ่ายรูปหล่อหน่อย ถ่ายรูปหล่อหน่อย โอ้โห ไป มา ทรานส์ฟอร์มปืน มาใหม่ดิเพื่อน เราพร้อมสู้อะ พร้อมแจกกระสุนเลย โอ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น มีการต่อสู้กัน โอ้ย ข้างหลังก็เข้า ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน ไปเคลียร์ด้านนู้นก่อน อยากดูด้านนั้นเยอะดี มันโดนอะไรวะนั่นน่ะ
Exodamper under threat.
โอ้ย ตั้งป้อมปืนก่อน ขึ้นมา ขึ้นมา จุด A มีการจุด A อยู่
Dropping off an Argosine canister.
ไม่มีหน้าไหนขึ้นมาจากป้อมนี้ได้หรอกเว้ย ตั้งไว้ ตั้ง อ่า ไปโดอาคาซีนต่อ ไปเก็บอาคาซีนกันวัยรุ่น ห่างจากตรงนี้อีกห้าสิบ ห้าสิบเมตร แต่มันเริ่มปะทะกันแล้วอ่ะ ไม่ได้ว่ะ ไปเก็บของไม่ได้ มานี่ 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 เน้นที่หัวนะ ถ้ายิงเข้าหัวได้ทำ damage ได้ค่อนข้างมากกว่าส่วนอื่นนะครับ เจ้าพวกนี้ shield มันค่อนข้างเยอะด้วยเนี่ย magnetic ทะลุ shield มันได้นะครับ เอ้ย ใช่ไหม ใช่ใช่ธาตุ magnetic อะลบ shield เจ้าพวกนี้ได้ บังเอิญไม่ได้ถือมาด้วยสิ ออกไปออกไปออกไป เรียบร้อยด้านหน้าเคลียร์นะ ทางซ้ายยังมาเป็นระลอกเรื่อยๆเลยเนี่ยไม่ยอมหยุด ไอ้เหี้ยหมดแล้ว headshot เก็บครับเก็บ stack ต่อ ยืนยิ้มหน่อยเพื่อนขอหัวขอหัวไม่ต้องอาย
Brace for a fresh wave.
เนี่ยจุดถัดไปจุด B นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะ หัวอยู่ไหนวะแม่งหัวยากขอเข้าลำตัวไปก่อนแล้วกัน ต้องไปแล้วต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้ว
Resupply.
ทุกคนเคลื่อนที่ไปจุด B เนี่ย ทำการป้องกันกันให้เรียบร้อย อย่าให้มันเข้ามาจุดเมนได้นะถ้าจุด B เราแตกมันดันเข้ามาที่เมนเนี่ยแพ้แน่เลย ถ้าเลือกตัวละครที่เหมาะสมมาเล่นนะผมมองว่าน่าจะดูง่ายกว่านี้นะแต่ผมดื้อครับ เล่นแต่ตัวอยากเล่นนะมันเลยทำให้เกมมันดูยากหน่อย เฮ้ย เก็บหัวได้อยู่โอเคแม็กซิมัมละ ผ่านฟอร์มปืน โอเคมา ข้างหน้ามีคนเข้าผมต้องหยุดมัน เก็บไปสอง ตั้งเสาสโล เดี๋ยวมันต้องมาเรียนหน้าอีกอะตั้งเสาสโลไว้สองอัน เคลื่อนที่มาละก็มาเริ่มเคลื่อนมาแล้ว จุดนี้ตั้งเป็นป้อมยิง โดมาโดมาโดมา ยิงเข้าไปวัยรุ่น เก็บเรียบ แจ๋ว ทำได้ดีครับทุกคนพ่อหนุ่มคนจีน เก็บได้ ตั้งขอเป็นป้อมปืน ซ้ายขวาแข็งแกร่งนะน่าจะหนักแน่นพอไม่แตกง่าย มาลิชมาแล้วครับผม มาแล้วน้องมาด้วยความโกรธแค้นด้าน ไม่ใช่ ด้านหลัง
Void Angel signature. Right for the reservoir.
โอ้เลือดยังไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเลย เก็บมันให้เก็บมัน เก็บมาลิกได้นะครับ มาลิกล้มไปแจกของ Steel Essence มาให้นะสี่เม็ดนะครับ ตอนนี้จุดถัดไปต้องไปฆ่าเจ้าตัว Void Angel นะ ไปเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยกันครับทุกคน สมรภูมินี้อีกยาวไกลนะ กดคาดมาเองเป็นแบบ steel pad นะ ก็ตึงไม้ตึงมือกันเลย ไหนล่ะ มาแล้ว ยิงยิงยิงกระหน่ำกระสุนเข้าไปทุกคน ไปเข้ามิติแห่งวอยกันเอาเอา
Angel's trying to retreat into the void so it can heal. Follow it.
หวังว่าจะไม่โดนยิงนะเฮ้ยมันเอาแล้วมันยิงเลย โอ้โห ชาร์จก่อนเต็มแม็กแล้ว ใส่ยิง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  ตอนนี้เอาลูกบอลออกนะ ไม่ได้ มีคนเก็บแล้ว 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 หันมาทางนี้อ่ะ บินไปแล้ว หลบโดม หลบโดม อุ้ยอุ้ย มากลับเข้ามา
Angel's almost recovered.
วอย แองเจิล
Hurry this up.
ใส่ครับ ใส่ครับทุกคน จะตายแล้ว น้องจะตายแล้ว ล้มแล้ว โอเค แล้วเจอกันข้างนอกพ่อหนุ่ม บัก
That's the break it down, body and soul.
เข้าตัวแล้ว โอเค ของ drop ได
Good work, Rubber.
้
Here's where we divide the spoils.
วอยปาล์มคิว
Extract if you want, or hold out for more.
ดีครับพระสินพราม วันนี้ mission ค่อนข้างที่จะดาดเดือดนะ เป็น mission อาร์มาเกดดอน skill pad นะ กดผิดนะ
Protect your exodampers.
แต่เห็นมาในปาร์ตี้ตั้งใจ fight เราเลยต้อง fight สู้กับปาร์ตี้นะ ให้ถึงที่สุดนะครับ
Argosy canister inbound.
อากาซีนมาละ หลังจากเก็บอากาซีนแล้วก็จะต้องไปเก็บของที่เพื่อน mark เอาไว้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรครับ เป็นพวกวอยปลามนะ เป็นสิ่งที่ผมต้องการ อากาซีนเปิดละ จุดที่เราต้อง defend จุด A จุด A ก็คือตรงนี้ ผมตั้งค่าของก่อนนะ คนในทีม set up ไหมโอเค มีคน set up ของแล้ว เลน เลนนี้ set up ยัง set up แล้ว โอเค ตรงนี้ขอตั้งเป็นโออากาซีน คนใช้หมดละ อาโกซีน เอ้ย เริ่มบวกแล้วว่ะ มาแล้วครับผม ร้อยหกสิบสาม แมวผมก็เลือดเหลือน้อยว่ะ ตั้งอันแรกไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม พอได้อยู่ โอเค ร้อยสี่สิบเมตร ตอนนี้มีเพื่อนมากันครบไหมเพื่อนมากันละ ต้องรีบไปเก็บของก่อนนะครับ ในขณะที่ทุกคนทำอย่างเต็มที่เราก็ต้องแบบ แอบไปเก็บของตามสไตล์โน้ตนะ เพื่อนบวกโน้ตไม่สู้นะครับ บ้าเหรอ ไม่ได้ดิ พวกนี้มันค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ปล่อยให้เพื่อนสู้ลำพังไม่ได้นะครับ ปล่อยลำพังมีแตกบอกเลย มา นี่
Don't let up. More no marks incoming.
อืม เรียบร้อย เคลียร์ครบหมดนะ ยี่สิบหก เมตร
Resupply.
วอยปราม รับสินค้าเรียบร้อยนะ จุด B ครับ จุดถัดไป เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปทุกคน เฮ้ย จุดเมนโดนเล่น เคลียร์ เข้าจุด B กัน เข้าจุด B กัน เราต้องโจมตีอย่างต่อเนื่องเนี่ย ไม่สามารถที่จะหยุดพักได้เลย เพราะถ้าเราหยุดพักนะ หรือชะงักไปนิดนึงนี่ เรียกว่าป้อมมีโอกาสแตกได้สูงนะ ตรงนี้ผมขอใช้เป็น โพลาไรเซอร์นะครับ ทำให้เจ้าพวกนี้โดนสถานะเชื่องช้าหน่อย โอเคนะ ตอนนี้ buff หัวถึงไหนแล้ว ยัง ยังไม่โดน ยังไม่ได้เลย โอเค เพื่อนเก็บอาร์โกซีนให้แล้วเนี่ย ผมจะไป set up ปืนรอบๆไว้ เพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ของเจ้าพวกคู่ต่อสู้นะ ตรงนี้ขอเป็นปืนแล้วกัน ตรงนี้ slow ใช่ เพราะถ้ามันมาเลนนี้นะ ก็จะติดการทำให้ติด slow และเคลื่อนที่ช้า ส่วนตัวนี้จะเป็นป้อมปืนที่ช่วยยิงนะครับ แต่สังเกตไกลๆตรงนั้นก็มีการทำ damage เกิดขึ้นนะ เรียกว่ากับดักที่วางไว้เป็นผลสำเร็จดีนะฮะ ดังนั้นเคลื่อนที่ไปกันต่อทุกคน เกมนี้ต้องไม่มีใครตายนะ รอบนี้ต้องใช้กำบัง
Not let this wave of scum take out that exodan.
จากกำแพง เป็นจุด ในการต่อสู้นะ สู้ซึ่งซึ่งหน้ามาอีกแล้ว
Argosy canister inbound.
จุด A ครับผมทุกคนเคลื่อนที่ไปจุด A ในอีก ยี่สิบ วิมันมาแล้วเหรอ มันลงไหน ข้างหลัง ใส่ครับ ใส่ทุกคน มีกระสุนเท่าไหร่ใส่ไปเลย ใส่ไป โอ้แม่งเลือดไม่อยากจะลดเลย ตายไหม ไม่ตาย ไม่ตาย แข็งมาก เฮ้ย เขามีท่าของ เขามีท่าของไฮดรอย เฮ้ย ไม่ได้ ยังไม่ตาย Transform มา อุ๊ย เวฟใหญ่เลย ต้องมีคนไปกันเสาอะ
One less exodamper. That's a boost to the enemy.
จุด A แตก ไม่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  โอ้ย มัวแต่สู้กับเจ้าตัวนี้จนจุด A แตกเลยนะทุกคน เรียกว่าหยาบแล้ว พอจุด A แตกไม่มีตัวป้องกันนะ พวกมันมีโอกาสเคลื่อนเข้ามาจุด center ของเราได้อย่างง่ายมากเลย ดังนั้นต้องวางตรงนี้ไว้ก่อน มาแล้ว พูดถึงมาเลย ตอนนี้มีเพื่อนรุดหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วสอง สาม สองคนเนี่ย หนึ่งคนวิ่งถอยกลับมา โอ้ย
Vermin avoid Angel at your location.
ไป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 วิ่งผ่านไปทุกคน การให้ ตอนนี้มาแล้ว กำลังมาอีก มาอีก มาอีก โอ้
Exodamper out of that. Watch that flank.
ไม่ได้ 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 ขอเลือดคืนหน่อย ต้องการเลือดคืน
Angel is trying to retreat into the void so it can heal.
เจ็ดร้อย
Follow it and stop.
พอทนนะ ขอเลือดคืนหน่อยเพื่อน อืม ไหนอ่ะ มีคนล้ม เฮ้ย แมว เอ้า กดห้าไม่ได้ ตายซะแล้วแมว เฮ้ย สามร้อย อืม ได้เลือดคืนแล้ว โอ้ย แตกสอง แตกหมดครับ ไม่ไหว ไม่มี ไม่มี ไม่มีเสาป้องกัน หมดฟอร์มอีก
Angel is almost recovered.
ว้าว
Hurry this up!
ยับครับ ทั้งแตกทั้งจุด A แล้วก็จุด B เลย เรียกว่า นี่น่าจะสุดท้ายของปาร์ตี้เราแล้ว โอ้โห เราเก็บพวกมันไม่หมดอ่ะ มันยังเดินมาเรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ย แปดร้อย ว้าว โอ้ตีกันแบบไม่อยากจะเข้า ใช่หรอ สู้ยากจังอะทุกคน โอเค เข้าไปช่วยในวอยแล้วกัน แตกไหม มา มาช่วยยิงแล้ว แตก แตกข้างนอกทุกคน
Good. That will stay. These wasters are fighting to keep their lives going.
โอ้ย
They're driven.
เยี่ยม ออกเถอะ
You've seen that kind of bullshit before. Once.
ดูทุกท่านก็ไม่ไหวกันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงจากด้านข้าง ใช้กำแพงตรงนี้ในการต่อต้านได้อยู่ อุ้ย
Exodamper under threat.
หมดไหมข้างหลังมา
Dropping off an Argosy canister.
โอเค หลังกล่องนี่มีตัวหนึ่ง สวัสดีเพื่อน หลังกำแพง หลังกำแพงมีสแตนอยู่นั่นไง เรียบ จุด B เราต้องป้องกัน ดังนั้นตรงนี้ผมขอเป็น โอ้ยสโลอาโกซีนมีใครไปเก็บยังเพื่อน ไม่มีใครเก็บอาโกซีน อุ้ยเสาก็โดนเข้าจากข้างหลัง ออกมาช่วยหน่อย ตัวหนึ่ง นี่ใส่สโลไป เดี๋ยวพวกมันเข้ามาได้ เสานี้เราต้องกันอยู่ เสานี้ต้องกันอยู่ ซ้ายมือ บนสะพานบนสะพาน ขวาเข้า โอ้ยแน่นจัดเลย ใส่เป็นปืน เข้าแล้ว ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน โอเค ได้ของป้องกันแล้ว ซ้ายเข้า ขวา Purify มา เคลียร์
Throwing more losers at you.
อู้เจ๋งว่ะ ปาร์ตี้ สู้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  ผมยังเข้ามาไม่อยู่ครับ เดินหน้าต่อไปยังจุด A
More Argosy. Don't waste it.
มีเวลายี่สิบแปด วิ วัยรุ่น เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย พ่อหนุ่มคนจีน สมรภูมินี้คาดหวังไว้กับทีมพวกเจ้าไว้ยังสูง คนเดียวไม่อาจสำเร็จได้นะครับ mission นี้นะ ต้องอาศัยการร่วมมือกันอย่างขมักเขม้นนะ ดูอย่างผมนี่เลือกตัวมาแม่งไม่มีประโยชน์กับทีมเท่าไหร่นะ จุดนี้เป็น slow อาโคซีนอาโคซีน โอ้ยอย่าเพิ่งยิง ตอนนี้ขอตั้งเป็น damage เก็บอาโคซีนไว้รุ่น เลนเฮ้ยเหมือนกำลังมา ไม่สีแดงกระพริบอ่ะ มีเป้าหมายเหรอ ไม่มีข้างหลัง เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ป้อมยิง โดนโจมตีใหญ่เลยออกไป ไอ้เอ้ยหมดหมดสถานะอีก หัวหัวหัว ไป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  เยี่ยมจุด A มีคนป้องกันไว้อยู่ นูรีไฟมานูรีไฟมา เก็บเรียบ เฮ้ยมีคนล้ม ไม่นะ เพื่อนเลือกที่จะเกิดเองนะด้วยความเร่งด่วน สะพานตายแล้ว จุด
Do not let this wave of scum take out that exo-damper.
A คือจุดเดิม แต่เราทานฟอร์ม มา ปืนใหญ่ของเรามา แล้ว
Topping up nearby Argosy.
ผมขอบุกหน้าแล้วกัน ผมเข้าหน้าเลยทุกคนกันหลังให้ผมด้วย มา พวกเจ้าแน่จากไหนกัน ลูกน้องของสต็อกเกอร์มาแล้ว ตั้งป้อมแรก ถอยก่อน สู้เยอะไม่ดี ย้อนกลับไปจุดตั้งต้นนะ แต่ดู ตายแล้วนะ ไม่ตายง่ายจังวะ น้องสโต๊ก เฮ้ยโดนโจมตีจากด้านข้าง มายิงตรงนี้ได้ไง ไปเป็นปืนลอง ต้องไปจุดจุด A ดิ ใช่ยังการจุด A อยู่ วอยแองเจิลเกิดแล้ว
Void Angel just woke up and is looking to snack on the relic.
เก็บไปหนึ่ง โอ้ย เลือดไหล เก็บไปสอง วอยแองเจิล ใช้ปืนลองเนี่ย คานอนฟอร์ม เรียบร้อย ต้องเก็บพวกรอบๆก่อน ฮ่าฮ่า หมดแล้วดิ ปืนลองพี่แรงน้อง เพื่อนกำลังสู้กันอยู่ เปิด Void Gate แล้ว ไป
Angel's trying to retreat into the void so it can heal.
เข้ามิติวอย กัน
Follow it and stop.
ไปล้ม Void Angel กันเลยฮะ โอ้ย อะไรวะ ไปเต็มที่เต็มที่ โอ้ย ช้าช้าวะ อยู่ในโดม น่าจะรอด
Angel's almost recovered. Hurry this up!
โอ้วอยแองกำลังโหดเลย เพื่อนเขาใช้แอปอะไรยิงวะทำไมยิงมันได้วะนั่นน่ะ อะไรจะคูลขนาดนี้
Yeah, it won't be shrugging that off.
ซูเย่
Put this on the file.
ได้ซาโนลิกเลนมา
Exodamper down. You just gave him a clear path to the drive.
วะ กลับเถอะวัยรุ่น
Protect your exodampers.
ยังไม่ยอมกลับอีกนะ จะยืนแข่งไปไหน
Reckon you could use more Argosine?
แต่แล้วแต่อีกนะ แข็งแกร่งเกินไปปาร์ตี้นี้ ไม่ยอมหลับยอมนอนกันเลยนะครับ โอเค มีคนยอมแพ้ละ ได้ รอผมด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนเขาออกปาร์ตี้แล้วนะ เอ้ย จะขึ้นลิฟต์กันแล้ว ใส่ไป
Relic cannot endure this amount of punishment. Do better!
ไปหาจุดออกได้อย่างปลอดภัย เย้ ว้าว โอ้ เป็น mission ที่เล่นนานนะ นานนาน สามสิบนาทีได้ จบไปที่ห้าราว เล่นไปได้หมดห้ารอบ โอ้ย เจ็บแขนเลย เอ่อ อ่า